พี่ๆเพื่อนๆผู้เข้าร่วมโครงการทอท.อาสาพิทักษ์ป่าชายเลนทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกิติยาทรัพย์บุญ
ต้นไม้หนึ่งต้นนะครับต้นไม้หนึ่งต้นนะฮะใช้เชือกสองเส้นเดินลงไปแล้วนะครับ คนที่เดินลงไปคนแรกเดินออกไปทางซ้ายคนที่สอง
เพื่อลดการกัดเซาะชายฝั่งทะเล รวมทั้งเป็นที่อยู่อาศัยของ และแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม นอกเลยมีชักต่อไป ในอนาคต โอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ
ดังนั้นตามโครงการนี้จึงได้มีการปลูกพันไม้มาแล้วเกือบ 70,000 ต้น และทท.ได้มีการติดตามการยืนต้นของพันไม้หวังว่า ด้วยแรงกายแรงใจของเราทุกคนจะ
ผู้อำนวยการกองสถานพักผ่อน กรมพลาธิการทหารบก ขึ้นกล่าว
สมุทรปราการ จึงมีนโยบายในการส่งเสริม และฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนผืนป่าแห่งนี้ไว้ และจะดูแลอย่างดีให้เกิดความเจริญ
ค่ะและขอความกรุณาทั้งสองท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อ
เชิญรับมอบค่ะ ไม่นานหรอกค่ะพี่สักครู่ค่ะ
ระวังกล้องนะฮะ ลองนั่งหน่อยครับผม โอเคครับผม ทำท่าจับจับนั้นนะฮะ พี่เดินมาเอากล้องผมสวยครับ ฝากความหลังไว้กล้อง สนุกน่าดู เอาพี่เอ็มลงพี่เอ็มลงเลยพี่เอ็ม ทางนี้หน่อยครับหันมาทางนี้หน่อยครับหันมาทางนี้ครับผม